หมายศุลกากร เมื่อทำความผิดปุ๊บเป็นต้นทุนทันทีเลยครับ เห็นไหมฮะต้องเสียเวลา ต้องเสียค่าปรับ นะฮะบางคดีอาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอาจจะต้องถึงจำคุก เพราะโทษทางศุลกากรเนี่ย รุนแรงมาก นะครับ แต่เราจะใช้กับคนที่ทุจริตเท่านั้นขอให้ท่านมั่นใจ นะครับจำคุกไม่เกิน10 ปี ปรับ4 เท่า ของราคารวมอากร นะครับ เมื่อพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ไปร่วม ชี้แจงตอบกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎร นะโดยเขาถามรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยไปเป็นคนไปตอบก็พูดถึงประเด็นพวกนี้แหละครับ นะครับว่า มีแนวทางอย่างไร นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหา นะฮะที่ข้าราชการก็ดีหรือระเบียบพิธีการก็ดี นะครับ สร้างนะฮะค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นให้กับผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างหนึ่งที่กรมศุลกากรมาช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย คือการนำระบบ อิเล็กทรอนิกส์มาใช้ นะครับ อันนี้ก็เพื่อลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ ท่านจะคีย์ข้อมูล นอกเวลาราชการเวลาใดก็ตาม เมื่อก่อนต้อง เสียค่าล่วงเวลา นะฮะเพราะต้องมาทำพิธีการปัจจุบันถ้าผ่านพิธีการโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยค่าล่วงเวลาไม่ต้องเสียนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็ผู้ประกอบการได้ประโยชน์อย่างชัดเจนผมก็ขอตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนครับผม
แล้ว ปัญหาที่ชายแดนนะครับ เอกสารหลักที่จำเป็นต้องใช้ในการที่จะทำให้พิธีการจากบ้านเราไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเอกสารหลักคืออะไร ในเมื่อมันไม่มี BL แล้วทางเรือมันไม่ใช่ขนส่งทางเรือต่อไปนะครับเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นอกจาก Invoice Packing List แล้วนี่นะครับ ใบอนุญาตต่างๆ แล้วมีอะไรไหมครับที่จำเป็นต้องใช้และ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติพิธีการศุลกากรที่ชายแดนนั้น คืออะไรปัญหาหลักๆ และปัญหาเหล่านั้นเกิดจากอะไรจะแก้มันยังไง
ครับปัญหาหลักๆเกิดจากประเทศผู้ รับสินค้าเข้าไป นะครับ ผมได้มีโอกาส นะครับเป็นคณะกรรมการเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างพรบค้าข้ามแดนพรบศุลกากรด้วยเขาก็พูดถึงเรื่องของ Single Stop Custom Inspection ตรวจครั้งเดียว นะนี่เป็นการลดขั้นตอนลดละเลิกขั้นตอนซึ่งก็เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาว่าโดยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดี นะคือหนึ่งต้องลดละเลิก ขั้นตอนที่มันมากเกินความจำเป็น